ครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้นะครับก็คือการลาดตระเวนของเจ้าหน้าที่ทหารนะครับที่บริเวณช่องทางธรรมชาติท่ากะหล่ำในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายที่มีแนวพรมแดนติดกับประเทศเมียนมาซึ่งขณะนี้นะครับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่สามกองกำลังผาเมืองนะครับได้มีการตรึงกำลังเข้มข้นตลอดแนวชายแดนครับเพื่อสกัดกั้นการลักลอบข้ามแดนแบบผิดกฎหมายโดยสถานการณ์ขณะนี้นะครับยังถือว่าเป็นปกติดีครับ หลังจากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินในประเทศเมียนมานะครับทางกองทัพบกได้มีการสั่งการให้มีการเพิ่มความเข้มงวดในการดูแลชายแดนไทยเมียนมาโดยเฉพาะที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับที่มีด่านพรมแดนเชื่อมต่อกับจังหวัดท่าขี้เหล็กของประเทศเมียนมาได้มีการเพิ่มกำลังพลอีกสองร้อยนายนะครับทำให้ในขณะนี้ในพื้นที่มีกำลังพลทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อย นายในการดูแลพื้นที่นะครับพร้อมกับเพิ่มจุดสกัดกั้นอีกห้าจุดนะครับโดยมุ่งเน้นที่การสกัดกั้นการลักลอบข้ามแดนเป็นหลักพร้อมกับติดตั้งกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมด้วยครับ
เมื่อวานนี้ได้มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในสหภาพเมียนมา ซึ่งก็เป็นผลสืบเนื่องจากที่เรานั้นได้ ปฏิบัติตามมาตรการป้องกัน การลักลอบหนีเข้าเมืองเพื่อต่อต้านและสกัดกั้นการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้สถานการณ์ดังกล่าวนั้น เราสามารถใช้กำลังที่เรามีอยู่แล้วในการที่จะสกรีนชายแดน ในการที่จะป้องกันการใช้ดินแดนของประเทศไทย ในการดำเนินการทางด้านการเมืองต่อต้านการปฏิบัติการของทางฝ่ายสหภาพเมียนมาได้เป็นอย่างดีครับ
ขณะที่สถานการณ์ในฝั่งของประเทศเมียนมานะครับที่บริเวณหน้าด่านพรมแดนแม่สายจากการสังเกตพบว่าสถานการณ์ยังคงเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับโดยทางผู้บัญชาการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่สามกองกำลังผาเมืองมีความมั่นใจว่าจะสามารถตรึงกำลังได้เป็นอย่างดีครับเพราะมีการปฏิบัติงานกันอย่างต่อเนื่องครับ
ด้วยทหารนั้นเป็นหน่วยงานด้านความมั่นคงนะครับแต่ในการทำงานแล้วด้วยสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า เป็นเรื่องของการปฏิบัติงานร่วมกันในทุกภาคส่วนทั้งฝ่ายปกครองฝ่ายสาธารณสุขฝ่ายเจ้าหน้าที่อสมรวมถึงเจ้าหน้าที่อปปล งานดังกล่าวที่สำเร็จได้ที่สามารถดำเนินการตามมาตรการดังกล่าวได้เกิดจากความร่วมมือของทุกภาคส่วนร่วมกันแล้วก็ทำงานร่วมกันทั้งเรื่องของการกระจายข่าวสารเรื่องของการกระจายความร่วมมือและร่วมร่วมกันปฏิบัติงานในทุกๆด้านร่วมกันครับทำให้สามารถปฏิบัติงานดังกล่าวได้ได้เป็นผลดีเป็นอย่างดีครับ
อย่างไรก็ตามนะครับนายกรัฐมนตรีเองนะครับก็ได้มีการสั่งการนะครับห้ามมีให้ใครนะครับใช้พื้นที่ประเทศไทยโดยเฉพาะบริเวณแนวชายแดนนะครับในการเคลื่อนไหวทางการเมืองเพราะเกรงว่าจะกระทบความมั่นคงของประเทศและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศครับอย่างไรก็ตามนะครับการตรึงกำลังเข้มข้นยังคงทำอย่างต่อเนื่องนะครับเนื่องจากมีการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยและนี่คือทั้งหมดจากแนวชายแดนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ